ดาดีดูดากเลยดับรุนดุง
ลุงก็ลุ้น
<laughs> ฮอมีน้ำมันหมดไหมอ่ะ ไม่น่ามีนะ
One hour later.
เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ดูนดุง กลับยังไงกลับไม่เป็น เอาจบแล้ว ลงไงอ่ะ ต้องดูว่าคุณลุงรอดไหม ถ้าคุณ ถ้าคุณลุงไม่รอดคือไม่รอดนะ แต่เห็นลุงโดดอ่ะ ลุงอยู่ไหน น่าจะรอดนะถ้าโดดแบบเนี้ย ดุนดอ ดุนดอ
ปกครองหรือเปล่าคะเนี่ย
ดุนดุงได้ไหมดับ
ใช่ใช่ครับเอาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
ดดิไม่ตายเหรอ
ดาดีดาดีดาวดอดอดได้ดาวดับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ดาวดับ
สุดยอดจอดได้ไงวะ
ดุนดุงโดดได้ดอกดาดีเลย
ลุงกดผิด ของจริงอ่ะ
เกือบตุยยกลำ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเด็กๆด้วยนะคะ